มาต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะ วันนี้มีคำศัพท์เกี่ยวกับถนนคนเดินหรือ Walking Street มาฝากค่ะ นี่เพื่อที่จะร่วมเฉลิมฉลอง 10 ปีถนนคนเดินสรอกราว Walking Street เทศบาลเมืองบุรีรัมย์วันเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะมีการจัดงานเฉลิมฉลอง 1 ทศวรรษถนนคนเดินสรอกราว Walking Street นะคะ ไปฟังกันค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ It's me Ginny with English เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ ไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ walking street ค่ะ walk แปลว่าเดิน street แปลว่าถนน walking street นะคะ เราก็เลยแปลตรงตัวว่า ถนนคนเดินนี่เองค่ะ แต่แหมบางทีสุนัขก็มาเดินแมวก็มาเดินก็มีนะคะ แต่ว่าเราเรียกว่า walking street ถนนคนเดินค่ะ บุรีรัมย์เราก็มีใช่ไหมคะ เรามี s r o g r a Walking Street นะคะ แต่ว่าที่มาที่ไปของคำนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันมีถนนสายหนึ่งนะคะ ซึ่งชื่อถนนว่า walking street มีคนแปลเป็นไทยค่ะว่าถนนคนเดินนะคะ มีเหมือนที่ บอกว่าตรงตัวเหมือนที่เขาเห็นเลยนะคะว่า walking คือเดินแล้วก็ street ก็คือถนนกลายเป็นถนนคนเดินค่ะ เมื่อมี walking street นะคะ จินก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับพวกถนนทางเดินเท้ามาฝากกันดีกว่านะคะ แล้วอีกคำหนึ่งนะคะที่อยากเอามาคุยกันวันนี้ นั่นก็คือคำว่า sidewalk ค่ะ sidewalk เป็นแบบที่อังกฤษอเมริกันใช้นะคะ ส่วนฝั่งประเทศอังกฤษเขาจะใช้คำว่า pavement pavement ค่ะ P A V E M E N T pavement ไม่ต้องตกใจนะคะว่า เอ๊ะทำไมอันนี้ใช้คำว่า sidewalk ทำไมแบบอังกฤษถึงใช้คำว่า pavement ค่ะ ก็ประเทศสองประเทศนี้นะคะ เราเคยคุยกันไปแล้ว ว่าแม้จะเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่เขาก็มีอะไรที่ง่ำๆกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีคำศัพท์หลายตัวมากๆเลยค่ะ ที่ใช้ไม่เหมือนกัน แล้วก็เป็นลำบากให้คนเรียนอย่างเราต้องมาจำนะคะว่า อ๋อ อันนี้มาจากฝั่งอังกฤษ อันนี้มาจากฝั่งอเมริกันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ Louis wanders along the sidewalk looking into store window. Louis wanders along the sidewalk looking into store window นะคะ ก็คือบอกว่า Louis เนี่ยเดินเตร่ๆตามทางเดินค่ะ แล้วก็กำลังมองเข้าไปในกระจกร้าน หรืออีกประโยคนึงนะคะ What annoys me is that people park on the pavement in front of our house.
What annoys me is that a person park on the pavement in front of our house. บอกว่าสิ่งที่รบกวนฉันนะคะ ก็คือคนที่มาจอดรถบนทางเท้าหน้าบ้านของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันที่สำนวนนี้เลยนะคะ จะมีสำนวนที่เกี่ยวกับ pavement ด้วยค่ะ นั่นก็คือ hit the pavement. Hit the pavement หมายถึงอะไร หมายถึง to work very hard to get something, especially a job นะคะ ก็คือการพยายามอย่างหนักค่ะ เพื่อสิ่งที่ต้องการ โดยเฉพาะอาจจะเป็นการหางานทำนะคะ โดยไปหาหลาย ๆ ที่นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ hit the pavement ต่อไปนี้เรารู้ความหมายแล้วนะคะ ก็ใช้ให้ถูกกันนะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาอาจารย์จินนี่แล้วค่ะ Thank you so much. Bye.